คือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี่มันมีประวัติความเป็นมาแหละ
อ่า
นั่นแหละที่เราได้เป็น ผลิตภัณฑ์เด่นของวัฒนธรรมว่าวของเหมือนกันนี้
สวัสดีอายะด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะอายะ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทำการกลุ่ม
เป็นกลุ่มปักจักใช่ไหมคะทำอะไรบ้างคะอายะที่นี่
ใช่ ก็ภายในกลุ่มปักจักเรานี่ก็มีปักลายไม่ว่าจะเป็นลายหมวกกะปิเยาะลายว่าวบูหลันลายปักที่เสื้อ
ค่ะ อืมค่ะ
คือแผนกปักลาย
ซึ่งที่นี่อายะก็เป็นคนปักเองหมดทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โดยลายแรกของกลุ่มอายะนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายต้นสวาทโดยให้เหตุผลว่าเป็นต้นไม้สมัยโบราณ และในพื้นที่นี้เป็นที่ราบริมคลอง และยังผสมผสานกับลายวัฒนธรรมดั้งเดิมในพื้นที่ด้วยค่ะ
คิดว่าเออเราเอาอันนี้มาเป็นประวัติของเรา อัตลักษณ์ของพื้นที่อ่านั่นแหละ
อืม
ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์เรานี่ ชิ้นหนึ่งมันได้สองวัฒนธรรม
วัฒนธรรมไหนบ้างคะ
อ่า อันนี้ก็คือวัฒนธรรมคนสามจังหวัดภาคใต้เราว่าบุหลัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลายนี้ก็คือลาย วัฒนธรรมศรีวิชัย
ศรีวิชัย
อ่า
จากนครไหมคะศรีวิชัย
ใช่ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนจากลายคุณศรีวิชัยนี้มาเป็นลายดอกรักรักกัญญาอันนี้เป็นลายลายพระราชทาน
อ่า ค่ะ
ตอนที่เขาไปออกบูธงานรักเมืองนะโอ้โหออเดอร์มันมาวันหนึ่งสี่ห้าชิ้นอันนี้เราเย็บเองเลยถ้าดูเราเย็บนี้งงกันเลยคือเราไม่ได้ตีเส้นอะไรหรอก
อ่า แบบเย็บเลยเหรอคะไม่ได้มีกะมีการร่างมีการอะไรก่อนเย็บเลย
เย็บเลยนี่ เออ อ่า นี่เดี๋ยวจะเย็บให้ดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเย็บให้ดูเลย
อ่าได้
อันนี้คือเย็บเย็บได้เลยใช่ไหมคะอายะ
อ่า
อายะยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าน้อยครั้งมากเลยนะคะ ที่จะทำแล้วจะต้องดูแบบ
นี่แหละตัวบังคับ ถ้าถ้าไม่ได้ดูก็ นึกว่าเออไอ้ไอ้ยอนี่โม่แล้ว ใช่ไหมไม่เชื่อแน่เลยถ้าถามว่าเรียนที่ไหนบอกความจริงนะไม่ได้เรียนแล้วได้มายังไง
ลองนี้ก็ได้ ใช่ใช่
<laughs> ก็คือที่ได้มาก็คือกรรมพันธุ์ ก็คือคุณแม่นี่เขาเป็นนักปักลายปักลายปลอกมอนลายผ้าคลุมผมเสื้อเขาเขาทำแต่ว่าจับคนละอย่างกัน
ค่ะ ก็คือโดยปกติก็คือเป็นเป็นสินค้าของชุมชนไหมคะเนี่ย
ใช่อันนี้เราก็จดทะเบียนโอท็อปเราก็คิดว่าหลังจากเราทำอาชีพหลักก็คือทำสวนและก็ตัดยางอะไรนี้นะก็คิดว่าเออจะทำอะไรบ้างให้มีรายได้เสริมเพื่อว่า
อืม
ช่วงไหนที่เราตัดยางไม่ได้ก็เราก็ขาดรายได้ใช่ไหม
อืมค่ะ
ก็ลองคิดดูก็ทำไปเลย
อะไรที่ที่ระบุให้ชัดเจนคะว่าเป็นว่าวบุหลันความอัตลักษณ์ของบุหลันเนี่ย
อ๋อ ว่าบุหลันนี่นะ
ค่ะ
บุหลันนี่ก็คือแปลว่า ดวงจันทร์
อ่า
สามจังหวัดดังเดิมนี้เขาเล่น ว่าว ตั้งแต่แรกเลยนี่
อ๋อ อืมอืม
ผมก็เกิดมารู้แต่เขาเล่นว่าวนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นอะไรว่าว
ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็นแล้ว
เล่นอะไร เล่นคอมพิวเตอร์ หมวกกับยานี่ก็คือ เมื่อก่อนนี้มีคนสนใจเดี๋ยวนี้ก็มันมาหมวกหมวกปักคอมแล้วแหละหมวกคอมนู้มันมาเร็ว
ปักเย็บกับเครื่องจักร
เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ไม่มีใครสนใจแล้วเฉยๆแล้ว
เครื่องเดียว
เพราะแล้วขายถูกด้วยหมวกคอม
อืม
แต่ของนี้เราจะขายถูกไม่ได้ เราสั่งซื้อสั่งเสื้อมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็มาปากลายนี้
อืม
คือมาแปรรูป
ก็เลยพอดีเลยเข้าคอนเซปต์กับว่าวบุหลันพอดี
<laughs> อ่า
นี่ก็นับว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถอีกท่านหนึ่งเลยค่ะ ที่เชี่ยวชาญทางด้านการปักเย็บมากๆ หากใครสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือเรียนรู้การปักเย็บ ก็สามารถตามได้ไปที่เพจที่เราแท็กไว้ได้เลยนะคะ